เชื่อไหมว่าปี 67 คนไทยงดเหล้าเข้าพรรษามากกว่า 13 ล้านคน สามารถประหยัดเงินไปได้มากถึง 10,000 ล้านบาท แล้วคุณล่ะ รออะไร เริ่มแล้วค่ะ กับแคมเปญงดเหล้าเข้าพรรษาในปี 2568 สสส สานพลังเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ แถลงเปิดโครงการฤดูฝึกสติและรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา 2568 ชูแนวคิดมีสติมีสุขทุกโอกาส จุดพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ฝึกสติเตือนตัวเองให้ลดละเลิกดื่มที่ไม่ใช่แค่ในช่วงเข้าพรรษา แต่อยากให้เป็นการเปลี่ยนแปลงตลอดปี
เมื่อถึงช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันนะครับ มีสติในการที่จะงดนะหรือว่าลดหรือว่าละหรือว่าเลิกนะครับในเรื่องของแอลกอฮอล์ได้นะครับ
การที่ได้มีสติจะได้มีความสุขครับ แล้วเมื่อเราลองงดเหล้าเข้าพรรษาแล้วนะครับ จะเห็นคุณค่าของการงดเหล้าแล้วอยากเห็นว่าได้ลองงดเหล้าตลอดปีหรือตลอดไปได้หลังจากนั้นนะครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาลิ้มรสความสุขจากการมีสติในทุกโอกาสนะครับ มางดเหล้าเข้าพรรษาด้วยกันกับสสส และเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและกรมควบคุมโรคครับ
รักหนูเลิกดื่มเหล้านะคะ